ดวงคนเกิดวันศุกร์ในเดือนพฤศจิกายน ปี 2567 จะเป็นอย่างไร
สวัสดีครับผมเต้จากช่องพลังใจดูดวงครับเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกๆคนเนาะไปวัดใกล้บ้านไปลอยกระทงไปขอขมาลาโทษกับพระแม่คงคาและสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานกับวัดใกล้บ้านของคุณเองนะครับเป็นการเสริมดวงในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับในเดือนนี้นะครับก็มีไพ่ใหม่นะครับเป็นไพ่นี่เลยอย่างแรกนะครับไพ่ Lunalapin นะครับเป็นไพ่น้องกระต่ายนะครับเดี๋ยวจะดูพื้นพลังใจกันนะเป็นไพ่ทาโร่นะครับเป็นไพ่แมวมาหลายเดือนแล้วนะเป็นไพ่น้องกระต่ายบ้างนะครับอีกหนึ่งไพ่นะครับเป็นไพ่ ใจสู้ออราเคิลนะครับเป็นไพ่เกี่ยวกับสำหรับคนที่ทำงานเสริมเนี่ยมาไพ่ก็จะสื่อในเรื่องของการกระทำเกี่ยวกับอาชีพทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร
สำหรับคนเกิดวันศุกร์นะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับเรามาดูเรื่องของสภาวะพลังใจนะครับอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ เด็กถือไม้นะครับพลังงานเด็กถือไม้เนี่ยไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องความกระตือรือร้นนะครับความกล้าหาญนะไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะเหมือนทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยความมั่นใจนะยิ่งความมั่นใจมากเท่าไหร่เนี่ยในสิ่งที่คิดนะครับในสิ่งที่มุ่งหวังนะในสิ่งที่ตั้งใจเนี่ยก็ย่อมเกิดผลสำเร็จนะครับดูซิตำแหน่งต่อมานะครับตำแหน่งข้อเสียไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของราชาถือถ้วยนะครับข้อเสียเป็นเรื่องของอารมณ์นะความลังเลนะครับภาวะพะวงเรื่องอดีตมีความกลัวนะเรื่องต่างๆที่ถ้าหากทำผิดพลาดอะไรบางอย่างมาเนี่ยมันมีความกลัวเยอะนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการกระทำหลายสิ่งหลายอย่างถ้าคุณมีความตั้งใจมีความกระตือรือร้นหรือกล้าที่จะทำอะไรบางอย่างแล้วเนี่ยก็ต้องทำให้สุด นะครับทำให้เต็มที่ในเรื่องของสิ่งที่ทำมันจะได้ไม่เกิดความผิดพลาดมันขอความในเรื่องของความลังเลอะไรมากเกินไปเนี่ยมันก็ทำแบบไม่ได้แบบเต็มที่นะทำให้แบบด้วยความลังเลสงสัยจะก้าวก็ไม่ก้าวจะไปก็ไม่ไปมันก็เลยทำให้เรื่องสิ่งต่างๆที่มันคาดหวังมันก็เปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จมันก็ลดน้อยถอยลงไปได้นะครับมาดูซิว่าตำแหน่งคนรอบข้างล่ะไพ่ขึ้นเป็น The Magician นะครับในเรื่องคนรอบข้างไพ่ขึ้นเป็นที่ปรึกษานะครับช่วยเหลือนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามมีโอกาสได้รับแรงบันดาลใจนะได้รับคำสนับสนุนนะคำ ที่จะให้เราเนี่ยมีพลังใจมากขึ้นนะมีคนช่วยสนับสนุนอยู่รอบข้างเลยในช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีนะในเรื่องของความลังเลก็สามารถที่จะไปขอความช่วยเหลือไปขอคำปรึกษาอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันได้สติปัญญาได้ช่องทางมากยิ่งขึ้นนะครับตำแหน่งต่อมาไพ่ขึ้นอุปสรรคนะอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ1เหรียญนะครับอุปสรรคไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของการที่มันเหมือนเวลาเราเริ่มทำอะไรช่วงนี้มันอาจจะเจออุปสรรคเยอะนะครับอาจจะเริ่มจากความยากลำบากเริ่มจากความที่มันเจอหลายๆอย่างที่ต้องเป็นคล้ายๆบททดสอบนะครับมันทำให้เรากลัวนะกลัวว่าจะไม่สำเร็จกลัวว่าจะเป็นอย่างนั้นกลัวว่าจะเป็นอย่างนี้แต่ว่า เมื่อมันเริ่มมาด้วยความยากลำบากมันไม่ได้มาแบบง่ายๆก็ทำให้คุณได้ประสบการณ์มากยิ่งขึ้นด้วยนะให้มองในมุมนี้ดีกว่าจะได้ไม่คิดเยอะคิดมากจนเกินไปนะครับต่อมาไพ่ขึ้น ในเรื่องของวาสนาไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของ The Moon นะครับในเรื่องของ The Moon เนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของโชคชะตานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเทพเทวานะครับที่จะปกปักรักษานะครับแล้วก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าพลังงานที่เป็นในเรื่องของพลังงานที่มาในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของเทพเทวาบางทีมันทำให้คุณรู้สึกแบบคิดมากขี้กังวลนะ The Moon เนี่ยคือพลังของความขี้กังวลเลยแหละนะคิดมากฟุ้งซ่านนู่นนี่นั่นมีความอ่อนไหวนะครับแต่ก็มีเซนส์ค่อนข้างเยอะเซนส์ค่อนข้างแม่นในห่วงช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยก็เหมือนว่าถ้ามันเหมือนมีเซนส์มาเป็นลางสังหรณ์เตือนอะไรบางอย่างคุณในห้องช่วงนี้ก็มันเหมือนต้องตั้งสติแล้วก็ลองคัดกรองดูว่ามีความเป็นไปได้ไหมเพื่อที่จะเหมือนคล้ายๆเป็นสัญญาณเตือนภัยบางอย่างนะในเรื่องปัญหาในเรื่องของคนในเรื่องของสิ่งที่กำลังจะเกิดมันจะค่อนข้างที่จะแม่นในห้องช่วงนี้เหมือนกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของความรักคนโสดนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอย่างไรบ้าง ให้ขึ้นเป็นฤาษีนะในเรื่องของความรักให้ขึ้นว่าให้ตั้งจิตนะครับให้ดีพลังงานจักรวาลเนี่ยขึ้นเป็นพลังงานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักรักษาแล้วก็ให้พรแต่จิตใจตัวคุณเนี่ยต้องปรับให้ดีนะครับปรับสมาธิปรับจิตสร้างพลังงานบวกให้เกิดขึ้นในจิตใจจะได้มีเรื่องพลังงานจักรวาลเนี่ยมาหนุนนำนะพลังงานจักรวาลส่งพลังงานความรักที่ดีๆเนี่ยบังเกิดขึ้นกับตัวคุณได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของอดีตนะครับอดีตความรักเป็นอย่างไรไปขึ้นเป็นพระศุกร์นะแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือเหรียญนะครับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของจิตใจนะครับเรื่องต่างๆที่มันเป็นทางความรู้สึกของตัวคุณเองทุกๆอย่างเนี่ยอะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ต้องปล่อยมันผ่านไปอ่ะไปก็ว่ามันเหมือนปรับ ใจเข้าใจตัวเองนะเรื่องความสร้างเหตุผลที่ดีนะที่แบบเอ้ยก็อยู่คนเดียวได้เอ้ยเดี๋ยวมันมีใครสักคนมาก็มีความสุขนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไปคิดอะไรเยอะอะไรมากในเรื่องอดีตนะในเรื่องความรัก ปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ พระสุวรรณมัจฉานะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นในเรื่องของ3เหรียญนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของคนรอบข้าง มันเหมือนอยู่กับเพื่อนกับฝูงอะในห้วงช่วงเนี้ยในเรื่องของความรักมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้คิดอะไรเยอะนะเมื่อมีมาก็โอเคไม่ได้ถึงขั้นทุกข์หรือสุขอะไรมากนักแต่ว่ามันก็สามารถที่จะเปิดใจรับรักใหม่ได้เปิดใจให้ใครสักคนเข้ามาในชีวิตได้นะครับ อนาคตไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ อรัญนีนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่ คิดต่อทำต่อมากกว่าในเรื่องของความรักการตัดสินใจนะแล้วก็มันเหมือนมีการรอคอยใครสักคนรอคอยใครที่ รักคุณจริงๆทำให้คุณมีความสุขมันเหมือนเป็นการที่คุณต้องค่อยๆคัดกรองในปัจจุบันนะมีโอกาสก็ หาคำปรึกษาจากเพื่อนนะจากคนรอบข้างมันจะได้หลากหลายมุมมองที่จะเอาให้ใคร มาอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยเราก็ต้องมองในทุกๆมุมทุกด้านคนอื่นคิดยังไงเราคิดอย่างไรรู้สึกอย่างไรเป็นการค่อยๆทบทวนทำความเข้าใจตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ มาดูในเรื่องของคนมีคู่กันบ้างนะครับคนมีคู่เป็นอย่างไรพลังงานจักรวาลจะบอกอย่างไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการเปรียบเทียบนะครับเป็นเรื่องของความคิดที่ ตัวคุณอาจจะมีความคิดที่มันแบบตรงกันข้ามนะบางทีมันคิดลบจนเกินไปด้วยนะเรื่องพลังงานจักรวาลจึงทำให้ดึงดูดแต่สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเข้าไปเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องคิดบวกเยอะๆหน่อยในห้องช่วงนี้เพื่อจะดึงดูดความรักดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของเจ้าชะตานะเป็นอย่างไร เจ้าตาไพ่ขึ้นในเรื่องของ พระวรุณนะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าชายถือเหรียญนะในเรื่องของความรู้สึกต่างๆเป็นเรื่องของความคิดของตัวคุณเองที่มันเหมือนต้องมองให้กว้างมากขึ้นนะครับมองเห็นภาพองค์รวมของความรักบางอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณมีโอกาสจะมองข้ามนะครับในเรื่องของความรู้สึกต่างๆของแฟนของคุณนะครับ ต่อมานะ คู่ของคุณคิดอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของนิพพานแล้วก็ขึ้นเป็น Temperance นะครับเขาพยายามที่จะเข้าใจตัวคุณนะไม่ว่าคุณจะทำอะไรหรือเข้าใจแบบไหนหรือรู้สึกอย่างไรเนี่ยเขาค่อนข้างจะมอง มีความเป็นเหตุเป็นผลมากกว่าคุณด้วยซ้ำไปนะบางทีมีอะไรคุยกันดีกว่านะมีอะไรก็ปรึกษากันได้นะครับในเรื่องของการปรับทำความเข้าใจในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของสิ่งที่เขาเป็นเราเป็นเนี่ยถ้าหากมาได้คุยกันทุกๆอย่างมันจะค่อยๆกระชับความสัมพันธ์ในทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูเรื่องของการงานกันบ้างนะครับสำหรับคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไรนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะไปขึ้นในเรื่องของความคิดนะบางทีมันก็มีความคิดลบค่อนข้างเยอะนะครับในห้วงช่วงนี้ต้องสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเองเนี่ยให้เยอะๆเข้าไว้นะครับมันเหมือนเป็นพลังงานที่คุณคิดว่าทำไม่ได้หรอกเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เอา คำพูดคนนะมาคิดมาใส่ใจเยอะจนเกินไปซึ่งสิ่งนี้มันจะบดบังเรื่องของพลังงานบวกบดบังเรื่องของพลังงานจักรวาลที่จะ ส่งพลังงานที่ทำให้คุณเกิดความสำเร็จมีโอกาสมากขึ้นได้ด้วยนะต้องสร้างพลังงานบวกเอาไว้เยอะในห่วงช่วงนี้ก็จะหนุนนำในเรื่องความสำเร็จที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม มาดูในเรื่องของโอกาสนะครับตรงนี้มีโอกาสในเรื่องงานไหมดูซิไพ่ขึ้นโอกาสมีนะค่อนข้างดีด้วยนะครับอยู่ที่ว่าตัวคุณน่ะจะวางแผนจะทำอย่างไรให้เกิดความสำเร็จนะความที่จะได้งานเนี่ยไพ่ขึ้นว่ามันต้องคิดก้าวไกลนะต้องคิดวางแผนตัวเองให้ดีแล้วก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถด้วยความรู้ความสามารถของตัวคุณเนี่ยมีโอกาสสำเร็จเป็นทิศทางที่ดีอยู่แล้วนะเขาต้องสร้างความกล้าหาญความกระตือรือร้นให้กับตัวเองเยอะๆนะไพ่จุดเด่นตัวตนเนี่ยคุณมีอยู่แล้วนะคุณมีดีในตัวนะก็ต้องเอาออกมานะศักยภาพทุกอย่างความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับอุปสรรคล่ะอุปสรรคไปขึ้นในเรื่องของความกลัวนะเป็นความกังวลของตัวคุณนี่แหละนะอุปสรรคมาจากความคิดนะมาจากสิ่งที่คุณอาจจะไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าไม่กล้าจะเริ่มต้นมันเลยทำให้คุณแบบมัวแต่กล้ากลัวอยู่นะแล้วเราจะต้องคิดนะแล้วก็ทำนะคิดแล้วก็เต็มที่ ความสำเร็จเรื่องของการได้งานก็จะบังเกิดขึ้นนะครับคนรอบข้างล่ะคนรอบข้างไปขึ้นในเรื่องของการที่รับความช่วยเหลือที่ดีนะครับได้รับคำปรึกษาดีเลยนะไพ่ในเรื่องพื้นพลังใจก็ขึ้นดีเหมือนกันในเรื่องของการที่ได้รับคนช่วยเหลือได้รับคนที่จะ มาหนุนนำไม่ว่าคุณจะคิดอะไรก็ตามมีคนช่วยเหลือมีคนสนับสนุนนะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ช่วยเหลือดีในสิ่งที่คุณจะทำหรือว่าสิ่งที่คุณคิดด้วยเช่นกันนะครับก็ไม่ต้องห่วงเลยนะในเรื่องของสิ่งที่คุณคิดคุณทำมันประสบความสำเร็จในทิศทางที่ดีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำงานประจำนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณนะครับให้ขึ้นเป็นในเรื่องของ จิตใจนะความรู้สึกบางอย่างมันยังปิดกั้นนะในเรื่องของสิ่งที่มันเป็นพลังงานที่ดีๆเป็นพลังงานบวกเป็นพลังงานจักรวาลที่จะหนุนนำให้คุณเกิดความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงานมากขึ้นนะครับบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนห้องช่วงนี้มันต้องสร้างพลังงานที่ดีให้เกิดขึ้นนะเพื่อจะเปิดพลังงานแห่งความสำเร็จที่จะเป็นขุมทรัพย์นะให้คุณไปตามสิ่งที่คุณมุ่งหวังได้นะต้องเริ่มจากการคิดบวกเริ่มจากการที่คิดสร้างพลังงานดีๆดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของ คนที่ทำงานประจำนะจุดเด่นนะครับเป็นอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการชำระล้างนะครับในเรื่องของการปรับใจในเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ต้องเกิดจากความตั้งใจนะเกิดจากความมุ่งมั่นเกิดจากความกล้าของตัวคุณที่จะเอาชนะทุกๆนะอุปสรรคเอาชนะทุกๆสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบเราต้องทำตามหน้าที่ของเรานะครับ ต่อมาคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของ ช่างนะช่างมัน <laughs> ในเรื่องของคนรอบข้างเนี่ยก็ถามว่าช่วยไหมก็เหมือนชั่งน้ำหนักอ่ะมันมีการที่จะดูในเรื่องของการกระทำของตัวคุณค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ส่วนใหญ่แล้วคุณพึ่งตัวเองดีสุดเลยในช่วงนี้ยังไม่ต้องพึ่งใครมากนักแต่ถามว่าจะมีคนช่วยเหลือไหมไอ้มีมันก็มีแหละแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันต้องเริ่มไปก่อนเกินครึ่งแล้วก็จะมีคนเข้ามาช่วยตัวคุณนะครับ ต่อมานะอุปสรรคล่ะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของนะนกที่กำลังจะบินนะ <laughs> ในเรื่องของการที่ปล่อยอิสรภาพนะปล่อยใจของตัวเองไม่ต้องไปคิดได้เยอะนะครับในเรื่องอุปสรรคต่างๆนาเนี่ยมันมีเข้ามานั่นแหละแต่มันก็ไม่ได้ส่งผลกระทบมากคือมันปล่อยอิสรภาพคือมันปล่อยผ่านไปอุปสรรคมาก็แก้ไขได้นะช่วงนี้อุปสรรคไม่ได้หนักมากนักแต่มันจะหนักที่ใจตัวคุณมากกว่าในเรื่องของการตัดสินใจในเรื่องของการคิดในการวางแผนในเรื่องต่างๆให้มันค่อยๆจะให้เกิดความสำเร็จที่ดีนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรกับคุณ ไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความอยุติธรรมนะเป็นความคิดลบของตัวคุณที่มันเอ็นเอียงทำให้บางอย่างหรือการมองทำอะไรบางอย่างเนี่ยมันทำให้มันลงไปสู่ สิ่งลบๆนะความคิดลบๆซึ่งสิ่งนี้มันจะเผารนจิตใจตัวคุณทำให้คุณเนี่ย เหมือนมองอะไรมันก็ทุกข์ไปหมดมองอะไรมันก็ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ดังนั้นแล้วเนี่ยต้องเปลี่ยนใหม่เนี่ยเอ็นเอียงเป็นความทุกข์จนเกินไปสร้างพลังงานบวกให้ดึงดูดสิ่งดีๆเนี่ยเข้าหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องธุรกิจของตัวคุณได้ด้วยนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของธุรกิจช่วงนี้นะครับเป็นอย่างไรนะจุดเด่นเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นในเรื่องของความกังวลใจนะแล้วก็ในการจัดการปัญหาต่างๆดังนั้นสิ่งที่เป็นจุดเด่นคือการมองแล้วก็แก้ไขปัญหาในห้องช่วงนี้ให้มันเรียบร้อยให้มันดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของคนรอบข้างล่ะคนรอบข้างไพ่ขึ้นในเรื่องของการปวดหัวนะมันมีเรื่องหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกแบบไว้ใจใครไม่ค่อยได้ในห้องช่วงนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยคนรอบข้างก็พึ่งได้เพราะว่าไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของคนรอบข้างสามารถพึ่งพาได้นะแต่ก็มีบางคนแหละที่เหมือนคล้ายๆสร้างความปวดหัวให้กับตัวคุณเน่ะเป็นเพราะ เฉพาะเจาะจงบุคคลมากกว่ามันไม่ใช่ว่าทุกคนดังนั้นคุณอย่าเหมารวมนะกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันทำให้คุณเนี่ยไขว้เขวกับการที่ไว้ใจคนในห้องตรงนี้ค่อนข้างมากเดี๋ยวมันจะกลับกลายเป็นที่ต้องพึ่งตัวเองต้องทำด้วยตัวเองจนเกินไปนะครับ ในเรื่องอุปสรรคล่ะอุปสรรคเป็นเรื่องของความทุกข์นี่แหละนะครับความที่คุณคิดเยอะจนเกินไปนี่แหละมันทำให้มันเหมือนไม่ค่อยอยากที่จะไปยุ่งกับใครอยากทำอะไรคนเดียวนะอยากคิดคนเดียวเนี่ยบางทีมันเหมือนจมปลักกับความทุกข์ของตัวเองนี่แหละที่เราคิดเองสร้างเองนั้นต้องปรับใจให้มัน คงเส้นคงวามากยิ่งขึ้นนะเวลาจะทำอะไรมันจะได้ไม่ตกไปอยู่ในความทุกข์นะตกไปอยู่ในเรื่องความผิดพลาดในเรื่องของความคิดต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ มาดูในเรื่องของการเงินกันบ้างนะครับการเงินพลังงานจักรวาลจะบอกอะไรคุณบ้างนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของอสรพิษนะ <laughs> ในเรื่องของพลังงานจักรวาลเนี่ยขึ้นเป็นเรื่องของความกังวลใจความกลัวนะการที่จะกลัวสูญเสียเงินกลัวสิ่งนั้นกลัวสิ่งนี้จนเกินไปทำให้มันไม่สามารถดึงดูดเงินที่ขึ้นมาหาตัวคุณนะมันไม่สามารถจะดึงดูดพลังงานดีๆเนี่ยเข้าหาคุณได้โอกาสต่างๆเรื่องการเงินมันก็จะ ไม่เกิดขึ้นนะแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นคือจิตใจที่ดีนะครับในเรื่องของการสร้างพลังงานบวกในจิตใจให้เกิดขึ้นนะเพื่อจะดึงดูดการเงินนะดึงดูดทรัพย์เข้ามาหาตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความเหนื่อยนะในเรื่องของการที่มันเหมือนสร้าง โอกาสนะให้เกิดขึ้นในเรื่องของการเงินเพิ่มโอกาสให้มันสามารถที่จะไปใช้จ่ายสิ่งต่างๆถามว่ามันมีความสมดุลไหมมันก็ยังหนักอยู่นะครับเรื่องรายจ่ายต่างๆก็ยังมีเยอะอยู่แต่ว่ามันยังพอที่จะหาช่องทางได้บ้างนะครับหนี้สินล่ะหนี้สินไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันได้รับความช่วยเหลือนะในเรื่องของหนี้สินเนี่ยก็ยังไม่ใช่ถึงขั้นลำบากแต่เป็นความกังวลใจของตัวคุณมากกว่าที่จะกลัวจะเกิดหนี้เกิดสินมันเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับเงินเก็บล่ะเงินเก็บยังเซ็งๆอยากเก็บให้ได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะจริงๆแล้วอะเรื่องของทั้งหนี้สินเรื่องของเงินเก็บเนี่ยมันไม่ได้แย่แต่มันเป็นความกังวลใจเป็นความคิดมากของตัวคุณนะครับแล้วลงทุนล่ะไพ่ขึ้นว่ามันเป็นการลงทุนที่ต้องระวังนะบางทีมันก็ บางอารมณ์มันใช้อารมณ์เยอะเกินไปอ่ะมันลงทุนโดยใช้อารมณ์แล้วมันจะทำให้ลงทุนผิดพลาดนะครับเมื่อลงทุนผิดพลาดแล้วเนี่ยมันก็แล้วก็แล้วไปเลยอ่ะนะนั้นต้องใช้สติมากๆในการลงทุนในห้วงช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้คุณมาจัดการเรื่องของ การหารายได้นะค่าใช้จ่ายเรื่องของหนี้สินเงินเก็บต่างๆให้มันเป็นไปดังที่คุณต้องการก่อนก็แล้วกันเรื่องการลงทุนก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ มาดูในเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพเป็นอย่างไรนะสุขภาพภายนอกนะครับภายในแล้วก็สุขภาพใจนะครับ สุขภาพภายนอกภายในนะครับ ภายนอกภายในเนี่ยก็ระวังเหมือนกันนะเพราะว่าไพ่ขึ้นในเรื่องของอากาศนะแล้วก็เป็นเรื่องของตัวคุณเองด้วยนะไพ่ขึ้นเรื่องเกี่ยวกับลำไส้นะครับเกี่ยวกับมันมากับความเครียดด้วยนะดูซิมีไหมจิตใจมันก็มีความเครียดเหมือนกันนะแต่ก็พยายามปล่อยวางแต่มันมีเบื้องลึกในจิตใจของตัวคุณเนี่ยที่ต้องระวังเพราะว่า ในเรื่องของภาวะภายนอกเนี่ยนะดูภายนอกก่อนว่าเราก็ต้องป้องกันให้ดีในเรื่องของโรคภัยในเรื่องของอากาศในเรื่องของอากาศเปลี่ยนแปลงนะยิ่งถ้าหากไม่ดูแลสุขภาพไม่ดูแลจิตใจเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบทั้งสองทางเลยทั้งเรื่องของจิตใจด้วยสภาพร่างกายตัวคุณด้วยมันทำให้เหมือนแบบเป็นทั้งปัญหาโรคกระเพาะปัญหาไมเกรนนะโรคประจำตัวต่างๆมันค่อนข้างจะปะทุเยอะในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในปัจจุบันได้และรวมไปถึงอนาคตได้ด้วยอันนี้ต้องระวังให้ดีนั้นในวงจรนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยให้ดีขึ้นจะดีกว่านะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับตำแหน่งในเรื่องของตัวตนจุดเด่นนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของความถูกใจ พลังงานที่เป็นความกระตือรือร้นที่มันเกิดขึ้นในตัวคุณเองเนี่ย นะทุกๆอย่างมันเกิดจากแรงบันดาลใจสิ่งที่มันผลักดันให้เกิดความสำเร็จนะครับทุกอย่างนะมันก็คุณทำทุกสิ่งอย่างไม่ได้ในครั้งเดียวหรอกนะทุกๆอย่างมันก็ต้องเกิดจากการตัดสินใจของตัวคุณดังนั้นเลือกสิ่งที่คุณชอบนั่นแหละและทำสิ่งนั้นเหล่านั้นเนี่ยให้ได้ดีที่สุดและความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับต่อมาในเรื่องของตำแหน่ง ข้อเสียนะครับให้ขึ้นเป็นกำเนิดในเรื่องของข้อเสียบางทีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเมื่อคุณเริ่มที่จะทำอะไรแล้วเนี่ยอย่าลังเลนะตัดสินใจทำเลยไพ่คือว่าต้องทำเลยกำเนิดคือการทำโดยทันทีนะครับเมื่อคุณคิดแล้วมันถูกใจแล้วนะก็ทำโดยทันทีเพื่อจะให้เกิดความสำเร็จถึงแม้ว่าจะเกิดความผิดพลาดคุณก็แก้ไขจัดการดูว่าอะไรที่คุณผิดพลาดดูอะไรที่คุณต้องทำต่อนั้นเป็นการที่คุณพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆนะครับต่อมา ในเรื่องของคนรอบข้างไปขึ้นทุกอถมนะความกลัวที่จะขอความช่วยเหลือกลัวคนนู้นกลัวคนนี้มากจนเกินไปมันทำให้ การที่คุณเอง น่าจะมีคนช่วยเหลือนะแต่ว่าคุณไม่ได้ขอเนี่ยมันทำให้มันเหมือนต้องพึ่งตัวเองจนเกินไปบางสิ่งบางอย่างมันก็ต้องพึ่งคนบ้างนะจะได้ไม่เครียดจนเกินไปนะครับตำแหน่งต่อมาในเรื่องของอุปสรรคหลักไพ่ขึ้นในเรื่องการฟื้นฟูนะครับในเรื่องของตำแหน่งอุปสรรคเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการกลัวตัวการเริ่มต้นสิ่งต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วต้องฟื้นฟูพลังใจตัวเองเพื่อจะ มีพลังใจในการขจัดอุปสรรคปัญหาต่างๆเริ่มต้นทำอะไรบางอย่างที่ดีนะให้เกิดความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะความอ่อนไหวทางจิตใจต้องสร้างพลังใจให้เกิดขึ้นนะครับตำแหน่งเรื่องของวาสนาไพ่ขึ้นเป็นของมีค่านะในเรื่องของเพชรเม็ดงามนะไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาตัวคุณเองนะครับสิ่งต่างๆที่มันเป็นเรื่องของคุณค่านะความเป็นตัวคุณเองมั่นใจในตัวเองรู้แล้วก็มั่นใจว่าคุณเนี่ยสามารถทำได้ในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความตั้งใจก็จะสำเร็จตามที่คุณตั้งใจได้เลยนะครับ มาดูซิว่า ไพ่จะให้เรามูอย่างไรบ้างนะไพ่คือเป็นพระวิษณุนะครับปกปักรักษานะเราสามารถจะไปขอพรกับพระวิษณุก็ได้นะเพื่อจะให้ท่านหนุนนำนะครับแล้วก็ให้ท่านปกปักรักษานะครับ ต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพญาครุฑนะครับใครที่ เป็น หัวหน้างานนะหรือว่าใครทำงานเกี่ยวกับราชการหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยคือพญาครุฑจะหนุนนำนะท่านจะหนุนนำให้คุณเนี่ย สำเร็จนะแล้วก็สามารถคุมคนได้พูดจาอะไรเนี่ยคนก็เชื่อฟังนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสมปรารถนามากยิ่งขึ้นเมื่อคุณไปขอพรกับองค์พญาครุฑนะครับ ไพ่บุญญาปฏิหารขึ้นเป็นเรื่องของการทำบุญกับการศึกษานะครับแล้วก็เป็นในเรื่องของการถวายรองเท้ากับพระธุดงค์นะครับรวมไปถึงการไหว้พระเก้าวัดเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จสิ่งที่คุณปรารถนาก็จะสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสิ่งไหนก็ตามนะให้คุณนะไปไหว้พระเก้าวัดแล้วก็อุทิศบุญนะให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยแล้วก็ไปไหว้เทพเทวานะไม่ว่าจะเป็นพญาครุฑแล้วก็ไปไหว้พระวิษณุนะครับเพื่อจะหนุนนำให้เกิดความสำเร็จในทุกๆด้านได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงใจได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ